สวัสดีครับ ก็อยู่กับชาวเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้พามาดูไทเส็งครับรถบ้านอีกคันหนึ่งนะครับผม ก็คันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ ผม ก็เดี๋ยวพามาดูเครื่องครับ เครื่องเป็นเครื่องฮีโน่ครับ JO8C นะครับ นี่ครับ JO8C ครับ โทโบโฮเซตครับผมเครื่องก็เครื่อง ยังใหม่ยังกิฟนะครับ เครื่องคันนี้ครับ แล้วก็เป็นปั๊มไดกินเบอร์22นะครับผมคันนี้แล้วก็ช่วงล่างเป็น ช่วงล่าง 12 นะครับผม เฟืองปาเก็ต27 ฟันนะครับ นี่ครับ roller ล่าง 10 ลูกครับผม โซ่ตัวนี้ 48 ข้อนะครับ เอานำไปแล้วนำ18นะครับ ก็ ขายตามสภาพครับ โซ่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม วันนี้เป็นไทเส็งนะครับ ไทเส็งครับผม นี่ครับไทเส็งครับ ก็ตามสภาพตู้ตัวนี้ก็ น่าจะ5 ฟุต 5นะครับ5 ฟุต 5ถึง5 ฟุต 8ประมาณนี้ครับ อุ้มประมาณ 2 ตันนะครับผม นี่ครับ ภาพครับ ก็ขายในราคา 370,000นะครับ ต่อรองกันได้นะครับผม ใครที่ชอบก็ ติดต่อที่ 0825478763 ครับ แกขายออกเพราะว่าแกมีคูโบต้าครับคูโบต้าหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่นู่นครับอีกคันหนึ่งครับคูโบต้า แกขายคันนี้ออกไทเส็งครับ น่าจะไม่มีคนขับนะครับ ก็ หม้อลมเปลี่ยนใหม่นะครับหม้อลมเลดเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ ถึงจะเก่าแต่ก็ อะไรก็ยังใหม่อยู่นะครับ อะไรมีตัวใหม่เยอะนะครับคันนี้ นี่ครับ สภาพนะครับ ก็สวยใช้ได้อยู่นะครับในราคา 370,000นะครับผม ต่อหม้อก็ ไม่มีรอยผุไม่มีรอยปะนะครับเพราะรถมันใช้งานแค่หลายปีครับมันก็เก่าหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ใช้งานน้อยนะครับ ก็ท่อยาวก็เป็นระบบมอเตอร์ครับ ก็นี้ครับใช้ ปั๊มตัวนี้ ปั่นหน้าครับปั๊มปั่นหน้าครับ แล้วก็ใช้ ยกคอด้วยครับปั๊มตัวนี้ครับ อันนี้อ๋อไม่ใช่อันนี้ปั่นหน้าอย่างเดียวครับนี่ครับปั่นหน้า มอเตอร์ปั่นหน้าครับคลายคอได้ครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะปั่นคอปั่นยกคอกับ ยก ปั่นคอกับนี่ครับกับ มอเตอร์ตัวนี้ครับปล่อยข้าวนะครับผม ปั๊มตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยกท่อด้วยครับยกท่อ แล้วก็ปล่อยข้าวครับ แต่ปั๊มตัวนี้มาปั่นหน้าอย่างเดียวครับปั่นใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ ชุดแผ control นะครับ ระบบก็เอาเปลี่ยนก็มีสายพานตู้ได้เปลี่ยนนะครับ ท่อคีรีบก็เป็นท่อคีบ เลด นะครับ เหมือนจะเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ท่อคีรีบนะครับ เพราะว่าไม่มีรอยผุเลยนะครับท่อคีรีบ นี่ก็เป็นน้ำมันไฮดรอลิกครับ ทางล่างครับ ทางบน น่าอยู่ท้ายรถนี่ครับทางบนอยู่นี่ครับทางบน หม้อน้ำหม้อออยก็ น้ำหม้อออยก็ไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึม นี่ครับลูกดาว เหล็กนะครับผม ก็มีคดนะครับตามการใช้งานก็ แก๊สเป่าตีออกก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็แปลงเป็นเกลียวดันนะครับ เกลียวดันเรียบร้อยแล้วนะครับปากเกียวก็ประมาณ2 เมตร 90ครับ ประมาณ3 เมตรครับผม ถาดก็เป็นถาดเลสครับตัวนี้ถาดเลสนะครับผม ปาก แก้มเลสนะครับ แก้มเลสครับผม คอเหล็กครับคอเหล็กคันนี้ครับ ก็ใครที่หารถเกี่ยวข้าวราคาถูกนะครับ สภาพ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คานใหญ่ครับคานช่วงล่างใหญ่นะครับ ก็ไม่มีรอยผุนะครับไม่มีรอยแตกนะครับนี่ครับไม่มีรอยแตกนะครับ ไอ้ด้านหลังก็ไม่มีรอยแตก ด้านหลังก็เป็นคานใหญ่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเดี๋ยวพาดูใต้นี้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม ไม่มีรอยแตกนะครับก็สวยนะครับคานช่วงล่าง มอเตอร์เป็นมอเตอร์โค90นะครับโค90ห้องเกียร์12นะครับผมคานก็สวยๆนะครับ เกี่ยวเสร็จนะปีก็จอดไว้นะครับ ครับท่อขึ้นอุ้มนะครับ เป็นท่อน้ำพุครับ ไม่ใช่ท่อพาดครับ ระบบคันนี้ก็ ดูโล่งเลยครับคันนี้ ดูโล่งเลยนะครับผม ออกเสาคออะไรก็ยังสวยอยู่ครับยังดีอยู่นะครับผม ครับมอลมเลดเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ยกคอครับกระบอกคู่ครับไฮดรอลิกคู่ครับผมนี่ ครับ นี่ครับ เก่าแต่ว่าเก่านะครับนี่ครับ ใครหาอยู่ครับถ้าขายไม่ได้แกก็จะเก็บไว้ใช้นะครับ เพราะว่า แกก็เพิ่งเกิดมาปีเสร็จนะครับ คันนี้แกส่งคลิปให้ผมดูก็รถคล่องอยู่นะคันนี้รถคล่องอยู่นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้กันครับ ก็เจ้าของแกไม่อยู่ครับไม่รู้ว่าแบตอยู่ไหนนะครับแกได้เก็บแบตไว้นะครับ ก็ติดเครื่องให้ฟังไม่ได้ครับแต่ว่าเครื่องก็ยังกิบอยู่นะครับ ก็เอามาใครสนใจก็ติดต่อที่ 0825478763 นะครับ นี่ครับผม เลดเนื้อเลด นี่ครับน่าจะเพิ่ง น่าจะแกน่าจะบิ้วใส่เลดครับแต่ก่อนนั้นตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ แกน่าจะทำใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นเลดยังใหม่อยู่ครับตัวนี้ ฝาท้ายก็เลดนะครับเนี่ย ครับผม ก็เอาเป็นว่าสนใจก็ติดต่อโทรมาสอบถามได้ครับ ก็เป็นรถขนาดกลางครับ น่าจะขนาดกลางแหละคันนี้ครับ นะครับผมสเปคใหญ่นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับที่จะรีวิวให้ดูนะครับ ก็สนใจก็โทรสอบถามได้ครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ